พวกนั้นมันชักจะคลั่งกันอยู่แล้ว
นึกว่าฉันไม่รู้เหรอ ประกาศทีพี่น้อง
ฮัลโหลเทสท่านมาแล้ว โปรดลุกขึ้นพี่น้องทั้งหลาย จงเปิดตา และเปิดใจต้อนรับผู้นำที่อ่อนน้อม ผู้นำวิญญาณเผด็จการชีวิต ดีคอนแห่งเรือดีส
น้ำลายไหลสามหยด
เดี๋ยวเขาจะเข้าแล้วเขาแจกแล้ว ไหนช่วยมันไม่ทัน
เด็กๆทั้งหลาย ลูกหลานแห่งผู้บริบาล พลเมืองของเรือชั้นดี จงฟังคำเรา เรามีวิสัยทัศน์
เราเบื่อแล้ว ไหนละแผ่นดินที่สัญญาเอาไว้ อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้เจ้าผู้ด้อยศรัทธา ตั้งใจฟังข้าพูดให้ดีๆวิสัยทัศน์ส่องใจข้าสุดตื่นตัน ในนิมิตมหัศจรรย์ รู้ไหมข้าเห็นอะไร
ไม่รู้
ข้าเห็น แผ่นดิน
ออสนั่นแกเหรอ ใครวะเปาเคลียร์เข้ามาเลยฉันรอแกทั้งวันไม่ได้นะเว้ย ไอ้บ้า เข้ามาสักทีสิเว้ย เอาเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ขโมยก็ดื่ม เดี๋ยวแกก็โดนหรอก
<laughs> เก่งนี่ ไม่กลัวเลย นึกว่าตัวพิลึกมันจะมาช่วยหรือยังไง
เขาไม่ใช่ตัวพิลึกเขาจะฆ่าแก เขาฆ่าคนมาเป็นโหลแล้วเขาโหดแบบสุดๆกระทั่งกับเด็กผู้หญิง
พวกเราก็ทำได้
บ้าจริง เจ้าฮอสอยู่เนี่ย
ฮะ
เฮ้ยค้นหามาเสียจับมันให้ได้ไง
ใช่ ใช่ ใช่
เร็วๆสิ
ฉันกลัวเหรอ
ฉันไม่เคยกลัว
ถ้าเจอแม่น้ำ เราจะกั้นเขื่อนทุบต้นไม้ ทำลายให้เรียบ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของพวกเรา ใช่แล้ว ชาติพัฒนาประชาสุขใจ ต้องกอบโกยกลืนกินผืนแผ่นดินอันโอชะ ต้องกินให้มันอร่อย
หน้าแดงแล้วนะ ให้เล่นว่าคนที่หน้าแดงอ่ะถ้าไม่โดนแดดเผาก็เมาแอ่นหมดน้ำยาสิ
พอที่จะนะ ฉันจะจัดการกับแกซะ ถึงเวลาแล้วอะไรกันอ่ะ เราคุยกันเรื่องเพื่อนคนนั้น ชื่อ อะไรนะ
เขาไม่มีชื่อ ความตายจึงหาเขาไม่พบ เขาไม่มีบ้านหรือคนที่ต้องห่วง ไม่กลัวอะไรเลย กับคนที่ไม่กลัวใหญ่ เขาแข็งแรงว่องไวดุจพายุ เขาฟังเสียงได้ถึง100 ไมล์มองไกลใต้น้ำ กลางแดดจ้าเที่ยงวันเขาจะโผล่มาข้างหลัง แกจะไม่รู้ตัวจนกว่าแกจะตายไป
หุบปากซะสิเถอะ
เขาต้องมาช่วยฉันแน่เลย
งั้นเหรอ <laughs> ขอให้สมหวังเถอะ <laughs>
แกพูดเองนะคำนี้
สำหรับพวกเราในวันนี้
ว่าไง
แผ่นดินไม่ใช่แค่สุดทางฝันแต่มันคือ สุดเส้นทางของเรา
ตาย
ตาย
จงฟังให้ดี ฟังให้ดี
หามัน หามันให้เจอแล้ว
ไม่เจอเลยมีแต่ตาย
ๆแล้วข้าจะพบ แดนศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร พระองค์จึงตรัสว่า เด็กน้อย จะนำพาพวกเจ้าไป เด็กน้อย นี่ไงล่ะ
ขึ้นไปเลย
เครื่องมือไถ่บาปของเรา
เย้
คนนำทางกลางเวิ้งน้ำ แสงไฟในความมืดมน จับพลังนี่เห็นไหมเธอจะชี้ทิศทางให้เรา แต่ก่อนจะถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ขอเส้นโจเท่า สักขวดหนึ่งก่อน แล้วเราออกเรือสักแห่งนี้สักทีหนึ่ง
ไปเลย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 ออกเรือออกเรือ
ที่แล้ว
ที่แล้วแล้ว
เร็วออกเรือ
ออกเรือแล้ว เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
จำที่จำที่
ไปหาแผ่นดินไปหาแผ่นดิน
เร็วเร็ว
พายลงพายลง
พายลง เอาพายลงพายลงพายลง
แล้วมา เอาลงไปเอาลงไป
มาจังหวะ
ไป
ปูด
อีกทีนะ
ไป
โอ้โห
ปูด
ไป
พุทจับพุทจับพุทเอา
ปูด